สวัสดีนะคะ วันนี้น้องเกรซกัสมาเที่ยวหัวหินนะคะ ตอนนี้ไปขี่ม้ากันอยู่ มาแล้ว
มาม่า
เป็นไงบ้างสนุกไหมลูก
สนุก
สนุกไหมชอบไหม
หนูจะบอกอะไรรู้ไหม
ทำไม
ไปถึงนู่นเลย
เหรอ สนุกไหมอ่ะชอบไหม
ไปจับบนม้าแล้วก็จับตัวม้า
ฮะ แล้วเดี๋ยวมาขี่อีกไหม มาขี่ม้าอีกไหมชอบเหรอเหรอ
ไม่ชอบการร้องตลอดทาง
เอ้ากันร้องทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ร้องกันอ้าว
<laughs> เดี๋ยวมา